ผมขับรถมาจอดตอน3 ทุ่มอะครับที่บริเวณตรงเนี้ย
อืม
แล้วผมก็ขึ้นหอพักกับแฟน แล้วพอประมาณเที่ยงคืน ก่อนผมจะนอนผมก็ เปิดออกมาดูรถก็ยังอยู่ครับแล้วคราวนี้ผมนอนตอนเช้ามา ก็มีรถ6 ล้อมาจอดแทนที่ก็เลยรู้ว่ารถหายแน่ๆครับ
ส่งมาแล้วกี่เดือนครับพี่
ส่งมา8 เดือนครับ
แล้วยังเหลือกี่ปี
เหลืออีก3 ปีกว่าครับ
อืม
เพราะรถ4 ปีครับ
พอเราเอาลงมาแล้วเราไม่รู้สึกเจอรถเรารู้สึกไงบ้างพี่
ก็รู้สึกแบบว่าหมดเรี่ยวหมดแรงไม่อยากจะทำงานเลยครับอันดับแรกนะครับช่วยติดกล้องวงจรให้มันติดให้มันแบบว่าดูได้นะครับ
อืม
เพราะว่าขอไปแล้วจะขอดูกล้องวงจรเขาบอกว่าเสียมันก็ เหมือนว่าเลือนลางทุกทีเลยครับนะครับเพื่อรถมาคืนผมด้วยนะครับเพราะว่าผมต้องการใช้รถ
อืม
ผมก็คนจนๆคนหนึ่งหาเช้ากินค่ำ
กล้องวงจรปิดนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็น อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดนะครับเหมือนตาสับปะรดเหมือน สายตรวจให้เราอย่างหนึ่งนะครับในการเก็บข้อมูลต่างๆในพื้นที่ตอนนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะมีที่เกี่ยวข้องนะครับอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งคือท้องถิ่นที่รับผิดชอบอยู่อีกส่วนหนึ่งคือทางของ อบจ.นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นของในพื้นที่เมืองชลเองก็ตามหรือพื้นที่ อื่นๆก็ตามในเขตจังหวัดชลบุรีนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ได้สั่งการให้ทุกเขตนะครับทำการสำรวจแล้วก็ตรวจสอบมาว่าที่ไหนมีอยู่เท่าไหร่แล้วต้องติดเพิ่มเติมเท่าไหร่แล้วณปัจจุบันเนี่ยใช้การได้เท่าไหร่เสียหายเท่าไหร่ นะครับ ในรอบต้นปีที่ผ่านมานะครับมีการรายงานล่าสุดนะครับว่า ในแต่ละท้องถิ่นนะครับได้รายงานโดยมีการร่วมกันตรวจนะครับระหว่างทางฝ่ายปกครอง แล้วก็ฝ่ายตำรวจเองร่วมกันตรวจในพื้นที่แล้วก็สรุปนะครับต้องมีลายเซ็นทั้งสองฝ่ายเสนอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็รายงานเข้าไปว่าณขณะนี้เนี่ย มีความสมบูรณ์ของกล้องกี่เปอร์เซ็นต์ในกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะต้องตั้งงบประมาณในการที่จะซ่อมแซมบำรุงซ่อมแซม หรือถ้าเกินกว่าที่ซ่อมแซมก็ติดตั้งใหม่ นะครับช่วงนี้ก็ยืนยันนะครับว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญจริงๆ